คุณรู้ไหมว่าดวงตาของคุณอาจกำลังส่งสัญญาณเตือนอยู่แล้ว แต่คุณอาจพลาดไปเพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ ในยุคที่เราต้องพึ่งพาดวงตามองจออย่างต่อเนื่องการดูแลสุขภาพตาเป็นเรื่องที่ไม่ควรเล่นๆกรมการแพทย์ และโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ วัดไร่ขิง จึงมอบคำแนะนำสำคัญที่คุณควรรู้เพื่อปกป้องดวงตาของคุณจากอันตรายที่ซ่อนอยู่ แต่ทำไมการตรวจสุขภาพตาปีละครั้งถึงสำคัญมากขนาดนี้ นอกจากจะช่วยวินิจฉัยโรคต่างๆที่อาจทำให้สูญเสียการมองเห็นได้ตั้งแต่เริ่มแรก เช่นโรคต้อหิน ต้อกระจก หรือภาวะจอประสาทตาเสื่อม การตรวจสุขภาพตาประจำปียังช่วยให้คุณตระหนักถึงความเสี่ยงจากสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เช่นฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สามารถเข้าสู่ดวงตาได้ง่าย และส่งผลต่อสุขภาพตาของคุณโดยไม่ทราบตัว แล้วกับคนที่ใช้คอนแทคเลนส์อยู่ทุกวัน การใช้คอนแทคเลนส์ที่ไม่ถูกวิธีอาจทำให้เกิดการอักเสบ หรือติดเชื้อที่กระจกตาได้ง่าย นอกจากนี้การโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อ้างสรรพคุณเกินจริงในการรักษาหรือป้องกันโรคตาอาจทำให้คุณเข้าใจผิด และละเลยการเข้ารับการตรวจรักษาที่ถูกต้อง ซึ่งอาจส่งผลร้ายต่อสุขภาพตาของคุณในระยะยาว แต่คุณอาจคิดว่า ฉันไม่ใช่คนที่มีปัญหาตาฉันไม่ต้องกังวล แต่คุณรู้ไหมว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับดวงตาอาจไม่มีอาการชัดเจน และอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงที่กำลังพัฒนาไปอยู่การตรวจสุขภาพตาประจำปี จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันและรักษาสุขภาพตาของคุณ จะดีกว่าไหมถ้าคุณไม่ต้องเสี่ยงด้วยการลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้รับการรับรอง เมื่อคุณมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพตาการพบจักษุแพทย์ เพื่อรับการวินิจฉัย และรักษาที่ถูกต้องเป็นวิธีที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพที่สุด การใช้ยาหรือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้รับการรับรองอาจทำให้คุณเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ และอาจส่งผลร้ายต่อสุขภาพตาของคุณในระยะยาว ดังนั้นคำถามสำคัญคือคุณจะเลือกดูแลสุขภาพตาของคุณอย่างไร การตรวจสุขภาพตาประจำปีการปรึกษาจักษุแพทย์ เมื่อมีปัญหาและการใช้ผลิตภัณฑ์ ที่ได้รับการรับรองเท่านั้น จะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าดวงตาของคุณได้รับการดูแลอย่างถูกต้องและปลอดภัย อย่าลืมว่าดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่ในการรับภาพและส่งต่อข้อมูลไปยังสมอง เพื่อใช้ในการรับรู้และเรียนรู้สิ่งรอบตัวการดูแลรักษาดวงตา จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อคุณภาพชีวิตของคุณและอนาคตของคุณอาจขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณในวันนี้ หากคุณยังคงสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม กรมการแพทย์ และโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ วัดไร่ขิง พร้อมให้คำปรึกษาและข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อช่วยให้คุณดูแลสุขภาพตาของคุณอย่างถูกต้องและปลอดภัยอย่าลืมแชร์ความนี้ไปยังเพื่อนๆของคุณ เพื่อช่วยให้พวกเขาตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพตา